พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรเมธีเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม เป็นประธานการประชุมคณะทำงานกลั่นกรองร่างอนุบัญญัติประกอบพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม ที่วัดหงส์รัตนารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร ได้มีการประชุมของคณะทำงานกลั่นกรองร่างอนุบัญญัติประกอบพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรมพุทธศักราช 2562 โดยมีคณะทำงานผู้บริหารเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คณะสงฆ์ร่วมการประชุม ภายหลังการประชุมนายสิทธามูลหงษ์ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กล่าวถึงการประชุมว่า วันนี้ที่ประชุมได้มีการอนุมัติ ทั้งการขอขยายชั้นเรียน การขอจัดตั้งโรงเรียนเพิ่ม และเรื่องของบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ ส่วนในเรื่องของการของบกลางแก่บุคลากรครูต้องเร่งส่งเอกสารสำคัญแก่สำนักงบประมาณ ซึ่งได้ตั้งข้อสังเกตอนุบัญญัติ 11 ฉบับ อาทิแผนงบประมาณ มาตรฐานสถานศึกษา การประกันคุณภาพ และเรื่องของวินัยเป็นต้น โดยจะเสนอต่ออนุกรรมการกลั่นกรองเพื่อให้แล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนนี้
เรื่องที่น่าสำคัญอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจัดทำบัตรประจำตัวนะครับให้กับ เจ้าหน้าที่ของเราที่เราเรียกย่อๆว่าจสป.นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการขอขยายชั้นเรียนนะครับ4โรงเรียนนะครับที่มีการจัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ขยายเป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่4 5 6อยู่3โรงเรียน แล้วก็จัดตั้งโรงเรียนเพิ่มอีก1โรงเรียนนะครับซึ่งทั้ง3เรื่องนี้นะครับที่คณะประชุมคณะกรรมการก็ได้ความเห็นชอบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เรื่องสำคัญที่สุดในวันนี้นะครับก็จะเป็น อนุบัญญัติ11ฉบับนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาซึ่งเป็นอนุบัญญัติที่ทางสำนักงบประมาณนะครับท่านได้ตั้งข้อสังเกตจากการที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติของเรานะครับได้ ของงบประมาณใช้ชื่อว่างบกลางนะครับเพื่อที่จะ เป็นค่าตอบแทนให้กับเจ้าหน้าที่นะครับที่เราเรียกว่าจสป.นะครับทางสำนักงบประมาณก็ได้ ตั้งข้อสังเกตบอกว่าขอให้ส่งนะครับเอกสารที่สำคัญอนุบัญญัติที่สำคัญ11ฉบับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผนการจัดการศึกษาแผนงบประมาณมาตรฐานสถานศึกษานะครับการประกันคุณภาพ นะครับเรื่องของวินัยเรื่องของการเงินพัสดุต่างๆเหล่านี้จำนวน11ฉบับซึ่งขณะนี้ฉบับร่างทั้งสิ้นได้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับที่ประชุมก็ได้ความเห็นชอบหมดเรียบร้อยแล้วและทั้ง11ฉบับนี้นะครับเราก็จะได้นำเสนอคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนั่นก็คือคณะกรรมการกลั่นกรอง อีกชุดหนึ่งอยู่วัดประยูรซึ่งมีพระพรหมบัณฑิตท่านเป็นประธานในสัปดาห์หน้า แล้วหลังจากนั้นเสร็จนะครับจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อได้ผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการบอร์ดใหญ่ชุดใหญ่นั้นก็คือคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมให้ความเห็นชอบ นั่นก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งสิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราก็จะได้นำเสนอสำนักงบประมาณต่อไป ซึ่งคาดว่านะครับจะนำเสนอสำนักงบประมาณให้เสร็จสิ้นไม่เกินสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ครับ